มาตามสัญญา หนึ่งนาที <coughs> มาก็ทัน สวัสดีครับ คุณกษะสวัสดีครับ อยากได้หมวก เข้าไปที่ อินสตาแกรม มงคลดีนะครับ เล่นกับใครคะ เล่นกับแก๊งไทยบ้านครับ ไทยบ้านเดอะซีรีส์นะครับ สรุปลูกคุณเป็นลูกใคร เป็นลูกชนพรรษานะฮะ หมวกสวย ผมขอเข้ามานะครับ <laughs> ลงแล้วคุณกษาสวัสดีดีเจนุ้ยนะครับผม ที่นอน กีสผู้บ่าว อยากให้ชวนปูเป้มาไลฟ์ด้วย อยากได้ฟิลเตอร์ มันมียุงด้วยทุกคน แต่ผมจะทำบาปต่อหน้าไลฟ์ไม่ได้นะ ให้ผมชวนใคร มันมียุงอ่ะ พี่ยูโรอยู่ไหน อยู่ศรีสะเกษครับ วันนี้วันเกิดขอคำอวยพรจากคุณกฤษณะได้ไหม ผมชื่อกฤษณะแล้วเหรอ ครับ ขอให้เป็นปีเกิดปีนี้ โอ้ บิน บินกันสนั่นหวั่นไหว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูไลฟ์พี่โลเลย ติดเรียน เอ้า ยังอวยพรไม่จบเลยก็ ขอให้วันเกิดปีนี้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ทุกคนที่เกิดวันนี้แล้วกันนะครับ สเปค เดี๋ยวผมให้โทรหาใครนะ อันนี้มีฟิลเตอร์ไหม มีสิครับ ไม่มีผมจะไลฟ์ได้ไง ไปทำอะไรที่ศรีสะเกษมา ถ่ายซีรีส์ครับ ผม เป็นทุกคนยกเว้นตัวเอง <laughs> คุณกษะแก๋ว ผมเข้าอะไรนะ เดี๋ยวนะฮะ ทุกคนอยากให้ผมโทรหาใคร ทำไมผมต้องไปโทรหาเขาด้วย แล้วเขาจะว่าผมไหมเนี่ยว่าผมโทรไปหาเขาทำไม <laughs> สวัสดี ชวนพี่เข้มมาไลฟ์ด้วย ได้ได้ เดี๋ยวผมลองโทรหา <coughs> เดี๋ยวผมโทรลอง โทร โทรลอง ลองโทร ผมลองโทรหาเข้มหัดละกัน ว่ามันว่างหรือเปล่านะครับ ทุกคน รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน แม่หน้ามน ไม่มอง เราคนจนไร้เงินไร้เงินไร้ทอง กระเป๋า เก ใจ ไม่รับนะครับ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามน ไม่มอง ไม่รับนะฮะ เสียงรอสายพี่เข้มหัสวีนะครับผม ติดคุณสามารถ อารมณ์ไหนคะผมโทรหาเพื่อนครับเสียงรอสาย <laughs> ไม่ต้องคำติดต่อยังคะ Where is Pink Ploy โดดเรียนพิเศษมาดูเลย เสียง เสียงเพลงรอสาย ไปแซวมันได้นะฮะ ก็ร้องเพลงไปเลยสิคะ ผม ไม่ได้อยู่ห้องมาสิ เสียงรอสายแก้วมาก คุกกี้คุกกี้ ยิ้มทีหนึ่งใจละลายเลย ค่ะอยากให้ถึงวันศุกร์พรุ่งนี้ครับโทรหามุกดา คิดว่าผมกล้าโทรหามุกดาเหรอครับทุกคน คิดว่าผมกล้าไหม นะ อ้าว หลุดป่ะครับหลุดหรือเปล่าหลุดไหมครับทุกคน ทุกคนคิดว่าผมกล้าโทรหามุกดาไหม ให้ผมโทรหามุกดากดหนึ่งนะ กดหนึ่งผมโทรหามุกดาให้เลยแต่รับไม่รับอีกเรื่องนะ โทรหาพิ้งค์พลอย ไม่ค่ะ ไม่ พี่ยูโรชอบจีซูใช่ไหมใช่ครับทำไมถึงไม่กล้ากดหนึ่งมาแล้วนะฮะ ให้โทรหามุกดา แต่ผมว่าเขาไม่รับอะ หาเรื่องให้ผมโดนไง ตึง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  ฮัลโหล ใครอะ
มุกดาไง
ทำอะไรครับ
แล้วโทรมาทำไมอ่ะมีอะไร
ฮะก็ทำอะไรอยู่
เอาดีๆกินข้าวอยู่อยู่กอง
อ๋ออ๋ออยู่กองเหรอครับ
เข้มก็อยู่เนี่ย
เข้มก็อยู่เหรอครับ
อืม
ก็อยากโทรหาเฉยๆอะครับ
อ่านรายการอยู่ปะเนี่ยเอาดีๆ
อัดรายการไม่ได้อัดรายการถ่ายทอดสด
จริงไหมอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคไม่มีอะไรเขาอยากให้โทรหาเขาบอกว่ายูกล้าโทรหามุกไหม แล้วก็เลย
ยูโร
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับสู้ๆครับ
ใช่ไงดูทำสิโอเคซื่อๆนะยูโร
ครับ
เป็นคนดีขึ้นมา
<laughs> เป็นคนดีขึ้นมาบ้างกัน เรียบร้อยโทรมาทำไม ว้า เห็นไหม หาเรื่องให้ผมโดนนะครับทุกคนเอาอีก อยู่กองพิ้งค์พลอยใจดีไหม น่ารักครับแต่ว่าตอนนี้ยุงยุงบิน รอบเลย ทุกคน ผิดศีลนะครับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ แต่ว่าถ้ามันทำให้เรา คันเราเจ็บ เรา บวมเราเป็นตุ่มเราเป็นปุ่ม ก็ถือว่าหายกันนะครับ ทำอะไรมา <coughs> โทรหาพิ้งค์พลอยเลย พิ้งค์พลอยพิ้งค์พลอยก็ถ่ายงานนะสิ หาเรื่องให้ผมโดนด่าเนาะทุกคนเนี่ยเนาะ เชิญพิงไลฟ์ไปเลยโอเคจะลองชวนเขาในนี้ รับ
ฮัลโหลจ้า
ทำไรอะ ทำไรอะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำไรอะ
เราเราถ่ายเราถ่ายเสื้อผ้าอยู่เจ้า
อ๋อถ่ายงานเหรอ โอเคโอเคได้ครับ โอเค
อ่าครับ
พิ้งค์พลอยไม่ว่างนะครับพิ้งค์พลอยถ่ายงานอยู่นะครับ ไอ้นี่มาแล้วฮะ รักผู้หญิงร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ถ่ายทอดสดอยู่ ถ่ายทอดสด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ถ่ายทอดสดอยู
เดี๋ยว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 
่ กูถ่ายทอดสดอยู่
อะไรนะ
ถ่ายทอดสดอยู่ กุม
อืม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยกุ้ม
ถ่ายแล้วที่ไหน
ฮะก็ผมถ่ายทอด
ถ่ายแล้วสดที่ไหน
ในอินสตาแกรมไง
ของ
เขา ฮะก็ของผมไง เพื่อนถ่ายอยู่เหรอ
ก็ถ่ายของข้าวอยู่
มันข้าวเพื่อนร้องเพลงให้ฟังหน่อยกุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนเรามันคนจน
ไม่ร้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่มี feel
เอาทำไมไม่มี feel ชิลุยชิ
เออขอ feel แป๊บหนึ่ง
ขอ feel <laughs> มุกดาเข้ามาดูแล้วครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้
นั่งกับมุกดาเนี่ย
เออก็เขาให้กูโทรหามึงแล้วมึงไม่รับใช่ไหมก็เลยโทรหามุกดาสิ ผมผมก็เลยบอกว่าถ้าถ้าถ้าอยากให้ผมโทรกดหนึ่งมากดหนึ่งมาเพียบผมก็เลยลองโทรดูโดนไปหนึ่งดอกเลย <laughs> โทรมาทำไม โอเคครับเพื่อนไม่กวนแล้วครับผมคิดถึงครับผม
เซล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 
ครับเจ้าขาคิดถึงครับ
ซื้อซื้อ
ครับไม่กวนแล้วครับ
พูดให้ฟังหน่อยพูดให้ฟังหน่อย
เจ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 ดู ไอ้บ้า
พูดให้ฟังหน่อย
ไอ้บ้า
เดี๋ยวเร็วซีดูให้ฟังหน่อยแล้ว
เจดูเจดูเจดู แค่นี้แหละ
มึงเหงาใช่ไหมเนี่ย
ก็ก็เหงาอยู่ผมอยู่ศรีสะเกษ
ไปทำอะไรเพื่อน
ผมมาถ่ายซีรีส์
เหรอ
ใช่
วันนี้นางเอกเป็นไง
นางเอกติดโควิดไงครับ
อ้าวมึงไปถ่ายใครอ่ะ
ก็ถ่ายกับเพื่อนๆถ่ายกับแก๊งอะไรเงี้ยไม่มีนางเอก
อืม
โอเคครับ
เลยไม่ได้ซิดอุยเลย
ใช่แล้ว
ฮะ
ใช่แล้ว
กดซิดอุยเลยเหรอ
ใช่ <laughs> ใช่แล้วครับ ไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ
เอาเอาเอาอีกเรื่องหนึ่งไหม
อะไรนะครับอ๋อไม่ได้ยินเลยอ๋อสัญญาณที่นี่ไม่ค่อยดีเลยว่ะเพื่อน
เอาอีกเรื่องหนึ่งปะ โอเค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 
โอเค
ดูแลตัวเองด้วย
โอเคดูแลตัวเองครับ
จำน้ำสองครั้ง
สี่ชั้นไปเลยครับ
อืม
โอเค
ล้างมือบ่อยๆ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ งานปีนี้มีอะไรบ้างคะ ยิ้มทีใจละลายสัญญาณไม่ดีก็มา <laughs> หนูอยู่ศรีสะเกษ พี่เราถ่ายซีรีส์อำเภออะไร อำเภอเมือง